สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่คือพัดลมโซล่าเซลล์นะครับ รุ่น 3 in 1 นะครับ มีเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านนะครับ request กันเข้ามานะครับ บอกว่าอยากจะให้ผมทำรีวิวนะครับแบบ full review เลยแบบรีวิวจัดเต็มเลยไม่ต้องกักเลยนะครับ เกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับ ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเจ๋งตรงไหนนะครับทำไม ผมถึงชอบขายเหลือเกิน <laughs> รุ่นนี้นะเป็นพัดลมที่ ผมชอบขายเพราะว่าลมมันแรงมาก แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยมันอึดนะครับ ใช้ได้นานหลายชั่วโมงเลยนะครับ หลังจากที่ผมทดสอบใช้มาได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมาบอกให้หมดเลยว่าสเปคของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยความสูงนะครับอยู่ที่ 50 เซนนะครับ ตะแกรงหน้าเนี่ยนะครับอยู่ที่ 14 นิ้วนะครับ ใบพัด ขนาด 12 นิ้วนะครับ มีทั้งหมด 5 ใบนะครับ 5 ใบพัด การที่มี 5 ใบพัดเนี่ย มันจะช่วยด้านเสียงนะครับ คือเสียงมันจะเบามาก แล้วก็ลมเนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ มอเตอร์ของเขาในขนาด 15 วัตต์นะครับ เป็นมอเตอร์ที่แรงมากๆเลย คือจุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยก็ที่บอกครับคือลมที่แรงเมื่อเทียบกับพัดลมไฟบ้านนะครับ ตัวนี้เนี่ยพอๆกันเลยพัดลมไฟบ้านผมชอบมากนะครับ มันเป็นพัดลมที่พกพาสะดวกด้วยนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเสียบชาร์จไว้ตลอดเวลานะ พอเราเสียบชาร์จไว้เต็มเราสามารถถอดสายออกมาได้ แล้วเราก็พกแต่ตัวพัดลมเนี่ยนะครับ ไปหลังบ้านไปหน้าบ้านไปตรงศาลาของเรา แล้วเราก็เปิดพัดลมนะครับ ให้เราเย็นชื่นใจนะ พัดลมตัวนี้ก็เหมือนพัดลมบ้านนะครับ คือสามารถส่ายได้นะครับ ก้มเงยก็ได้นะครับ แล้วมันเป็น 3 in 1 ยังไงใช่ไหมเดี๋ยวผมบอกให้แล้วทำไมเป็น 3 in 1 เนี่ยก้มเงยอะไรได้หมดเลยนะครับ ปกติ 3 in 1 ก็คือมีพัดลมใช่ไหมครับ นอกจากพัดลมแล้วตัวนี้ก็ยังสามารถปิดไฟให้เราได้ด้วยนะครับ เวลาไฟดงไฟดับไง เวลาบ้านไฟดับตัวนี้ก็เปิดเป็นไฟนะครับ แล้วก็มีพัดลมด้วยนะ มีทั้งแสงสว่างแล้วก็มีทั้งความเย็นนะครับ แล้วนอกจากมีทั้งแสงสว่างและความเย็นแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถ ใช้เป็น power bank ได้นะครับ ใช้เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ไหมตรงนี้เขาจะมีช่อง USB นะครับ ขนาด 5 โวลต์ให้เราชาร์จไฟนะครับ สามารถชาร์จมือถือแท็บเล็ตอะไรของเราก็ได้ เรียกว่าเป็น มากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ <laughs> เป็นให้เราทุกอย่างแล้วนะครับ พี่จะไม่รักได้ยังไงใช่ไหมครับ ภายในกล่องนะครับ นอกจากพัดลมรุ่น 3 in 1 นี้แล้วนะครับ ก็ยังมีให้แผงโซล่าเซลล์นี้นะครับ เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวพัดลม แผงโซล่าเซลล์ตัวนี้เนี่ย บอกเลยว่าเป็นขนาดที่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแผงเล็กๆเนี่ย มันจะชาร์จไฟช้านะครับ แล้วก็ชาร์จไฟได้น้อยด้วยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์รุ่นนี้จึงให้มาเป็นขนาดที่ใหญ่พิเศษนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 18 โวลต์ 20 วัตต์เลยนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 35 เซนนะครับ ความสูงอยู่ที่ 45 เซน ก็ขนาดแบบพอๆกับพัดลมว่าพัดลมขนาดไหนแผงก็ขนาดนั้นเลยนะ ใหญ่มากนะครับ ขนาดใหญ่ที่บอกไปนะ มันทำให้ชาร์จไฟได้เร็วนะครับทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเต็มได้ไวมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยข้างหลังนะครับเขาจะให้ขาตั้งมาแล้วนะครับ ขาตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทิศที่ดีที่สุดในการตั้งแผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ที่ทิศใต้นะครับ แต่ว่าจริงๆไม่ซีเรียสหรอกครับ ทิศไหนก็ได้เพราะมันโดนแดดหมด <laughs> สายนี่นะครับ ให้มา 5 เมตร เราสามารถเอานี่ไปตากแดดแล้วเราก็เอาพัดลมนะครับ เราก็ไปเสียบชาร์จพัดลมข้างหลังชาร์จตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดวันไหนแบบไม่มีแดดนะครับ ฝนตกทั้งวันเลยทำยังไงดีนะครับ ก็ยังสามารถชาร์จได้อยู่นะก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้นี่เขาให้มานะครับแหล่งพลังงานเนี่ยเขาให้มาถึง 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ มีโซลาร์เซลล์แล้วก็สามารถคีบแบตเตอรี่ได้แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ 12 โวลต์แบตเตอรี่อะไรก็ได้ที่เป็น 12 โวลต์นะครับคีบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เสียบข้างหลังได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังให้ที่ชาร์จ ไฟฟ้ามาด้วยนี่นะครับ เราสามารถเสียบชาร์จไฟฟ้าก็ได้นะครับ ถ้าเกิดบ้านเรามีไฟฟ้านะครับ ชาร์จไฟฟ้าเนี่ย เต็มเร็วสุดนะครับ เพราะไฟฟ้าบ้านเราจะแรงที่สุดนะครับ ก็เป็นแหล่งเป็น3พลังงานนะครับผมตั้งแต่ผมขายพัดลมโซลาร์เซลล์มาเนี่ยรุ่นนี้เจ๋งมากนะครับ เพราะว่าเขาให้มาถึง 3 แหล่งพลังงานโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่แล้วก็ไฟฟ้าเรียกว่าครบมากเลยอ่ะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ ความแรงของลมนะครับ ผมชอบเปิดประมาณเกียร์2นะครับ แต่เกียร์1เนี่ยหลังจากทดสอบมาแล้วนะครับเกียร์1เนี่ยจริงเกียร์1ก็เย็นมากแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเอาไว้เปิดไว้นอนไงเปิดไว้นอนก็เปิดเกียร์1แล้วก็เปิดส่ายไปส่ายมาก็ดีนะเกียร์1เนี่ยอยู่ได้10 ชั่วโมงนะครับ ส่วนเกียร์2เกียร์ยอดฮิตที่ผมชอบเนี่ยจะอยู่ได้ 7-8 ชั่วโมง ซึ่งเกียร์2นี่ก็ถือว่าแรงมากๆแล้วนะครับ เกียร์3เนี่ยแรงที่สุดนะครับ คือเกียร์3นี่ต้องแบบเหงื่อแตกมาแล้วก็เปิดแรงๆเร็วๆอยากให้ลมแบบแรงมากๆก็ค่อยเปิดเกียร์3เนี่ยถ้าเกิดนอนแล้วเปิดเกียร์3เนี่ยคงไม่ไหวก็คงจะหนาวเกินนะครับ เกียร์3เนี่ยอยู่ได้ประมาณ5 ชั่วโมงนะครับ เจ๋งมากพัดลมรุ่นนี้เนี่ยนะครับ วันนี้ก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆเห็นนะครับ พกพาสะดวกสบายมากเลยนะครับ ใบพัด 5 ใบพัดนะครับ ราคาไม่แพง ตอนนี้มีวางขายแล้วนะครับ สามารถ สั่งกันเข้ามาได้ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆครับที่รับชม สวัสดีครับ